สถานที่แล้ว ให้นำเท้ามาเคียงกัน เงยหน้า หลับตา ยืนหนอช้าๆอีก5 ครั้ง เหมือนกับที่ได้อธิบายมาแล้ว จากนั้น ลืมตา ก้มหน้า มองดูที่เท้า เพื่อทำท่ากลับต่อไป การกลับ4 คู่ 8 จังหวะ การกลับให้ผู้ปฏิบัติกำหนดว่า กลับหนอ4 ครั้ง คำว่ากลับหนอครั้งที่1ยกปลายเท้าขวาขึ้น ใช้ส้นเท้าขวาหมุนตัวไปทางขวา45 องศา ครั้งที่2ค่อยๆลากเท้าซ้ายมาติดกับเท้าขวา ครั้งที่3ทำเหมือนครั้งที่1ครั้งที่4ทำเหมือนครั้งที่2ขณะนี้จะอยู่ในท่ากลับหลังแล้วกำหนดยืนหนอช้าๆอีก5 ครั้ง เสร็จแล้วให้ลืมตา ก้มหน้า แล้วกำหนดเดินต่อไป กระทำเช่นนี้จนกระทั่งหมดเวลา
ลืมตาเวลายืนหนอ5 ครั้งหลับตาทำไมต้องยืนหนอ5 ครั้ง ตาจากบรรยากาศกรรมฐานโยมผู้ชายเคยบวชเกสาโลมานาขาทันตาตาโจตาโจทันตานาขาโลมาเกสาขึ้น กรรมฐานยอดจริงๆมีมาตั้งแต่กำเนิดแหละไม่ใช่เรื่องเลวไหลนี่ได้จากหลวงพ่อในป่าที่ขอนแก่น หลวงพ่อองค์นี้เป็นที่ให้กรรมฐานพระเจ้ากรุงธนบุรีแต่จะมาเดินธุดงค์ท่านเองนี้จะไม่ขอเล่าประวัติเพราะยืดยาวมาก ดูปลายเท้ายังไง ขวานี่ยกไว้เฉยๆอย่าเพิ่งก้าวไปย่างหนออย่าเพิ่งยกซ้ายโยกตัวย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายนี่เห็นไหมย่างหนอแต่จะกลับเอาสี่คู่ เอาหยาบไปหาละเอียด ดูที่ปลายเท้ากลับหนอ กลับหนอ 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 แล้วทำไมยืนหนออีก5 ครั้ง ยืนหนอ5 ครั้งหลับตาดูปลายเท้า ขวาย่างหนอ ซ้ายนี่อย่าเพิ่งยกไป หยุดย่างหนอ ขวา ย่างหนอขณะที่เดินจงกรมนี้ ถ้าเกิดมีเวทนาหยุด อย่าเดินต่อ กำหนดเวทนาให้หายก่อน ถ้าขณะเดินเนี่ยถ้ามีเวทนากำหนดก่อนหยุด หยุดตรงไหนก็ได้ มีเวทนาปวดคอเหลือเกินหยุด เอาทีละอย่างเหมือนดีดพิมพ์ดีดเอาทีละนิ้วให้มันคล่อง ถ้าคล่องแล้วหลับตาดีดได้เลยนี่ชั้นเดียวอันเดียวกัน ปวดหนอ ปวดหนอ พอกำหนดได้แล้วเดินต่อไป ถ้าเดินเดินไปเกิดคิดฟุ้งซ่านหยุด อย่าเดินต่อไปนะ ฟุ้งซ่านหนอฟุ้งซ่านหนอ จิตตกหนอว่าอย่างนี้ กำหนดให้ได้พอได้แล้วจิตเข้ามาถึงที่เดินต่อไปเท่านี้เอง
การกำหนดอิริยาบถนั่ง การเปลี่ยนอิริยาบถจากท่าเดินเป็นท่านั่งนั้น เมื่อเดินจงกรมเสร็จ จะกระทำท่านั่ง ให้กำหนดยืนหนออีก5 ครั้งเสียก่อน จากนั้น ให้ค่อยๆปล่อยมือลงข้างตัวทีละข้าง พร้อมกำหนดว่า ปล่อยมือหนอ ปล่อยมือหนอ ปล่อยมือหนอไปเรื่อยๆช้าๆจนกว่าจะลงสุด จากนั้นค่อยๆย่อตัวลง พร้อมกำหนดตามอาการที่กระทำไปจริงๆเช่น ย่อตัวหนอ เท้าพื้นหนอ คุกเข่าหนอ นั่งหนอ เป็นต้น และวิธีนั่งนี้ ให้นั่งขัดสมาธิ คือ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย นั่งตัวตรง หลังตรง แต่อย่าเกร็ง
เราต้องกำหนดตลอดทุกอิริยาบถ แต่บางแห่งสอนไม่เหมือนกันแต่อย่าลืมลิ้นปี่ตรงนี้สำคัญมาก แต่ตมารถชนตาย คอหักไปเนี่ยก็รู้สึกที่ลิ้นปี่มาก กำหนดได้ผลเลย ลิ้นปี่ตรงนี้ บางคนเนี่ยไปกำหนดลูกกระเดือก หาว่าลูกกระเดือกเนี่ยเป็นลิ้นปี่ แม้หลวงพ่อ ตั้งแต่หลวงพ่อบอกหนูกำหนดลิ้นปี่ดีตลอด แล้วลิ้นปี่ดีตรงไหนอยู่ตรงนี้ เอ๊ะก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกัน เนี่ยออกมานี่ชัดเจน แต่มันไม่ถูกที่ เราทำความดีไม่ถูกทางสมาธิไม่ถูกที่นั่งสมาธิไม่ถูก นั่งไม่ถูกสมาธิไม่เกิด อย่างนั้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ลิ้นปี่เนี่ยจะมีประโยชน์ในการกำหนดจิต เวลาจะนั่งเดินไปช้าๆย่อลงไปนั่งหนอนั่งหนอ นั่งลงไปตั้งสติไว้ให้มีทุกอิริยาบถ แล้วก็นั่งขัดสมาธิ มีสามระยะ นั่งกำหนดด้วยทุกอิริยาบถคุกเข่าลงไป อย่าไปนั่งยองๆอย่างนั้น อาจจะไม่สาธิตดูนั่งคุกเข่าก็รู้กัน นั่งคุกเข่าลงไป นั่งคุกเข่า การนั่งสมาธินี้เนี่ยมีอยู่สามระบบ ขัดสมาธิเพชรขัดสมาธิสองชั้นขัดสมาธิชั้นเดียว มันมีลักษณะอย่างนี้ บางคนก็นั่งทรงเดชก็ได้ มันก็ได้ในการทุกแบบแต่อย่างนี้มันมีระเบียบของมัน นั่งขัดสมาธิสองชั้นขัดสมาธิเพชร เวลาเดินไปช้าๆแล้วนั่งก็ย่อตัวลงไป ย่อแล้วก็คุกเข่า ย่อแล้วคุกเข่าลงไปแล้วก็นั่ง เหมือนอย่างเราเดินเนี่ยเดินจงกรมมันเนี้ย เดินมา แล้วก็ย่อ ย่อเนี่ยอาตมาขาไม่ดีตั้งแต่รถชน ย่อลงไปอย่างนี้ เนี่ยย่อ ย่อนี้ ย่อไปอย่างนี้ ถึงจะเรียบร้อย ถ้ารู้จักย่อบางคนก็ไม่รู้จริง วิธีนั่งขัดสมาธิเพชรบางคนก็ไม่รู้ พระในป่าจะมั่งขัดสมาธิเพชรกัน แต่ถ้าไม่บอกวิธีก็จะนั่งไม่ได้บางคนก็นั่งเป็นบางคนก็ไม่เข้าใจ บางคนขาสั้นนั่งไม่ได้แล้วขัดสมาธิเพชรต้องขายาว แต่ฝรั่งขายาวมากก็นั่งไม่ได้ แต่ถ้าหัดก็นั่งได้ นั่งได้ ลองขัดสมาธิเพชรก็ทำอย่างนี้ มันได้แต่ขัดสมาธิเพชรเนี่ยทำไปเรื่อยมันจะหายปวดเมื่อยไว ขอโทษ ถ้าทำไม่ทำอย่างนี้มันจะไม่ได้ เอามือจับ สมาธิเพชร มือขวาทับมือซ้ายอย่างทำได้ไหม ได้ ลองสิ จับให้มันถูกเดี๋ยวขาหัก นี่อย่างนี้สิ ซ้ายซ้าย ทำอย่างนี้ก่อน มันตึงทำให้อย่างเนี้ยเราก็ขาตึง เนี่ย ต้องขอโทษ ข้างในไม่มีกางเกง นี่ มันขึ้นมาก่อนดิ ขาซ้ายขึ้นมาก่อน ที่สมัยบอกไง